โตโยต้า วีโก้ มาจากภาษาละติน วีโก้ หมายถึงความแข็งแกร่งทรงพลัง และอีกความหมายหนึ่งของวีโก้น่าจะประกอบด้วย วี Value คุณค่า ไอ Innovative นวัตกรรม จี Global ระดับโลก และ Outstanding โดดเด่น รีโว น่าจะมาจาก Revolution หมายถึง การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างสิ้นเชิง อาร์ Robust ความแข็งแกร่ง อี Elegant ความสง่างาม วี Visionary วิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้าสู่เทคโนโลยีที่อัจฉริยะ โอ Optimum เหมาะสมที่สุด รีโว คือความแข็งแกร่งที่สง่างามด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เหมาะสมที่สุดสำหรับใช้ในประสบการณ์ขับขี่ ด้วยความท้าทายอย่างไร้ขีดจำกัด อัลติส มาจากคำว่า Altidian มีความหมายว่าที่สุดของโลก วีออส มาจากภาษาสเปน แปลว่า Moving Forward หมายถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ยาริส มาจากคำที่ถูกผสมกันระหว่างชื่อในตำนานกรีกและภาษาเยอรมันโดย ชาริส เป็นสัญลักษณ์ในตำนานกรีกแปลว่า สวยงาม โดยตัวอักษร ซี เอช ถูกเปลี่ยนเป็นยา ซึ่งในภาษาเยอรมันแปลว่า ใช่ รวมกันจึงกลายเป็นคำว่า ยาริส เอทีฟ อาจจะมาจากการเขียนคำว่า วีต้า สลับย้อนหลังกลับคืน เป็นคำว่า วีต้า แปลว่า ชีวิต ในภาษาละติน หรืออาจจะมาจากคำว่า แอคทีฟ อันหมายถึงการกระตือรือร้น ปราดเปรียว กระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่วปราดเปรียว พีอูส อ่านออกเสียงว่า พรีอูส ในภาษาละตินหมายถึง ผู้ที่ไปถึงก่อนใคร แคมรี่ เป็นภาษาญี่ปุ่น จากคำว่า แคนมูรี่ หรือแปลว่า มงกุฎ เหมือนโตโยต้าคราวน์ที่เคยมีผ่านมา มงกุฎสูงสุดอันล้ำค่า ฟอร์จูเนอร์ น่าจะมาจากคำว่า fortune ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแปลว่า ความรวย ความมั่งมี ทรัพย์สมบัติมากมาย โชคดี ดังนั้น ฟอร์จูเนอร์ น่าจะหมายถึง ผู้ร่ำรวย ผู้มีความมั่งคั่ง มั่งมี มีทรัพย์สมบัติมหาศาล ผู้โชคดี